สำหรับบางคนที่เสียงต่ำไม่ได้ เช่นสมมติว่าโดแต่แบบโดโดไม่ลง ให้เราใช้ vocal fry มารีดเสียง เช่น ก่อนนะ โดตรงหัวคำเนี่ยนะครับให้เส้นเสียงของเรา นวดเส้นเสียง มันจะเป็นอย่างนี้นะคล้ายๆบิดไปตัว เราจะได้ตัวโดมาใช้แล้วเปลี่ยนเป็นคำร้องที่เราต้องการเช่น โอ้ เธอ มา ลาสมมติต่ำลงไปอีก ต่ำไม่ลงเลยหาไม่เจอ หาไม่เจอให้ให้เรา vocal fry ก่อน มา แบบนี้เป็นต้นลองนำไปใช้ดูนะครับ